ใช้ได้นี่ แต่ทว่าที่จริงแล้วการเติบโตของนายนี่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ เอลโม
จริงเหรอ
จริงสิ เรียนรู้ภาษาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ความรู้ทั่วไปอีกด้วย
<laughs> ก็หนังสือในห้องของโจลี่น่าสนใจดีนะ ถึงหนังสือวิชาแปรธาตุจะยากไปหน่อย
งั้นเหรอ เอลโมนี่ฉลาดดีนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า ป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่า
นี่
หืม
มีเรื่องจะขอร้อง
อะไรอีกล่ะ
คือว่า ผมน่ะอยากออกไปที่เมืองกับโจลี่ ไม่ได้ งั้นเหรอ
<laughs>
นั่นมัน ฮะ โจลี่เหรอ
ตอนจันทราในความมืดมิด
割れた瓶飛び散る甘い蜂蜜がつま先に広がって、見たこともない地図溶けて描き出すの、何かが目覚めるの。胸元にナイフ隠して毒入りのグロス塗って Sweet Flowers まとって今日から変わりたいぬるい過去に中華は鏡の世界を抜け出したいの。 Take me higher, take me to heaven 帰れなくてもいい。知らない世界を見てみたいの。ドアノブチェーン壊して駆け出すマジカル朝。
เอ๊ะ โจลี่อยู่ด้วยกันกับเด็กเหรอครับ
อืม
อืม ไม่ใช่ว่าจำคนผิดเหรอครับ
จะใช่หรือเปล่านะดูแล้วก็น่าจะถูกคนนะ ดูท่าทางยิ้มอย่างมีความสุขนะ
เป็นไปไม่ได้ครับ
อะ
คนคนนั้นไม่มีนิสัยรักเด็กแบบนั้นหรอกครับ
อืม
จะอะไรก็เถอะครับ อย่าเข้าไปใกล้คนคนนั้นจะดีกว่านะครับ
เรื่องนั้นน่ะช่วงนี้ย้ำจังเลยนะ
รินชาฝรั่งลงไปในถ้วยใบนี้ แล้วเติมน้ำผึ้งตาม
ฮะ ฮะ
สีของชาฝรั่งที่ออกมาเรียกว่าแทนนิ่ง มีฤทธิ์กับธาตุเหล็กของน้ำผึ้ง ทำให้สีมีการเปลี่ยนแปลงครับ โจลี่ได้วิจัยเรื่องเหล่านี้ แล้วก็มาสอนผมตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะครับ ถ้าเรื่องเทคนิคฝีมือและการวิจัยผมนับถือครับ แต่ว่าเรื่องนิสัยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ลูก้า
เออขอโทษด้วยนะครับคุณหนู ทำให้รู้สึกไม่ดีซะได้อะแต่ว่าเรื่องอดีตกับโจลี่นะ ไม่สิ ยังไงสักวันก็ต้องเล่าให้คุณหนูฟัง
โอ้เออ
งอม
เล่นทานลาซานญ่าตั้งแต่เช้าเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ
เดบิโต้เองไม่ทานอะไรหน่อยเหรอ ทานแล้วจะได้แข็งแรงนะ
ไม่ล่ะเกรงใจเออเออ
อ๋ออ๋อ
เออ
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
เออเล่นซะเจ็บแบบนอนไม่หลับทั้งคืนเลยอะแล้วพออุตส่าห์จะหลับนะก็ดันมาเห็นฝันร้ายสุดๆอีกนะสิ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าเอ่อยังไงก็ชนะความง่วงไม่ได้แฮะขอกลับไปงีบสักหน่อยนะ
อ๋อ
คราวนี้อาจจะเห็นฝันดีๆบ้างก็ได้
พี่สาว
ฮะ
คุณหนู
เด็กคนนั้นจะว่าไป
ดูเหมือนจะหลงเข้ามาในคฤหาสน์นะ จะกลับเลยก็ยังไงยังไงก็เลยชวนมาเล่นด้วยกันน่ะเนอะเอลโม
เออ บอกว่าวันนี้เล่นข้างนอกได้นะ ได้เจอกับพี่สาวอีกดีใจจังเลย
<laughs> ฉันก็ด้วย
ตอนงานพิโคลิโน่ทำเอาเป็นห่วงเลยนะ อยู่ดีๆก็หายตัวไปอะ
ขอโทษครับ คิดว่าปล่อยให้โจลี่มัวเป็นห่วงไม่ได้นะ
โจลี่เหรอ หรือว่าที่เดินด้วยกันกับโจลี่นั่นคือ
มาอยู่ที่นี่กันเองเหรอเนี่ย
อ๋อ โจลี่
ใกล้ได้เวลาอ่านหนังสือแล้วสินะ เอลโม
อืม
ทั้งสองคนรู้จักกันเหรอ
แต่ว่าเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอ
ไม่ใช่เด็กเก็บก็แล้วกันวางใจได้ เออจริงสิ พอดีเลย มีเรื่องจะไหว้วานคุณหนูหน่อยอะนะ
เอ๊ะ
อยากให้เอาสิ่งนี้ไปส่งให้เดบิโต้หน่อยให้มาที่ห้องวิจัยอะ
เออ
ถ้าจะให้ฉันไปพูดคงไม่ยอมมาเองแน่ ก็เลยต้องพึ่งพาอำนาจของหัวหน้าหน่วยดาบหน่อยนะ
เข้าใจแล้ว
งั้นก็ฝากด้วยนะ งั้นไปกันเถอะ
อืม ไปนะ พี่ชาย พี่สาว
ดูเหมือนอาการจะแย่ลงอีกแล้วนะ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องตายิ่งกว่านั้นบอกว่านอนไม่หลับอีก
งั้นเหรอครับ เพื่อตัวเดบิโตเดี๋ยวจะคิดค้นยาให้นะครับ อาจจะพอบรรเทาอาการได้บ้างละ
ฝากด้วยล่ะลูก้า จริงๆแล้วน่าจะให้โจลี่ดูอาการให้ไม่ดีกว่าเหรอ
อย่าเลยครับ ทั้งสองคนนั้นเขาไม่ถูกกัน ไม่ใช่แค่เดบิโตนะครับ
นั่นสินะ มีเรื่องเกิดหลายเรื่องนี่ ฉันเองถ้าทำอะไรได้บ้างสักนิดแล้วก็
แค่มีพาเช่อยู่ด้วยก็ช่วยได้มากแล้วล่ะครับ
เอ๋อ อ่า
เกาะเลกาโลแห่งนี้ มีปีศาจจันทราแสนน่ากลัวดิอาโพโลอยู่ด้วยนะ เป็นเรื่องที่เกิดตอนคืนพายุเข้า พ่อแม่ของเด็กได้หายตัวไป และมาขอความช่วยเหลือที่โบสถ์แห่งนี้ เด็กคนนั้นได้เจอกับดิอาโพโลเข้า วิญญาณของเด็กนั่นถูกฉีกออกเป็นสองซีก ซีกแรกเป็นสมุนของปีศาจ กลายเป็นเบลเซฟ ตาขวายังส่องสว่างและดิอาโพโลยังตามหาสมุนของตัวเองอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้
เอา ก็อยู่ข้างหลังนายนี่ไง
บามบิน่า
พอดีได้ยินเสียงน่ะ ก็เลยเข้ามาโดยไม่ได้บอกขอโทษทีนะ
<laughs>
เนี่ยเออ
อืม
เนี่ย
ถ้าเป็นไอ้บ้าคนอื่นคงจะฆ่าทิ้งไปแล้ว แต่ถ้าเป็นบาร์บีน่าแล้วก็ต้อนรับเสมอ จะมานอนด้วยกันอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่
ฮะ อ้า ชิอี
ฮะ
บามิน่า ที่ตัวเองได้เป็นซินยอริต้าน่ะ จงดีใจซะเถอะ
เดบิโต
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ช่วยไปบอกตาแกนั่นที ถ้าตาขวาแล้วก็ยังหายดี หายดีพอที่จะฆ่าแกได้เลย ตามนั้น
เออ
ไปซะ
ฮ่ายสนุกมากเลย อ๋อ
หืม โอ้ <laughs> เป็นแขกที่น่าแปลกใจจัง
เขาคุยด้วยสิ
ฉันทำให้เดบิโต้เจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ จะไม่พูดเกินไปหน่อยเหรอ
อ๋อ
ฉันก็แค่วิจัยพลังอาคาน่าของพวกนาย และเดบิโต้ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
สิ่งที่โจลี่ทำอยู่น่ะอาจจะทำเพื่อ family แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนต้องเจ็บปวดไปกว่านี้แล้วเหรอนะ
<laughs> ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อฮะ
อย่างที่บอกนายนั่นแหละ นี่ก็เพื่อ family ไงล่ะ
อ๋อฮะ
ถ้าหากทนกันมาได้ถึงตอนนี้แล้วก็น่าจะยอมรับกันได้แล้วนี่
เฮ้ย
พาเช่
อ๋ออ๋อคุณหนู
โจลี่อยู่ที่ห้องไหม
อืม มีอะไรเหรอ
โดนวันให้ช่วยเรื่องเดบิโต้น่ะ
อ๋ออ๋อ งั้นเหรอ ขอบใจมากนะ
เอ่อพาเช่
อ๋อฮะ
คือว่า เดบิโต้กับลูก้าน่ะ เคยมีปัญหาอะไรกับโจลี่เหรอ
อ๋อ
ฮะ
คุณหนูน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ แล้ว เรื่องที่จะคุยด้วยละอะไรอ่ะ
อืม เรื่องของโจลี่น่ะ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเนี่ย
เธอจุนจ้านเกินไปแล้วนะ
เอ๊ะ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็อยากรู้ไปซะหมดเลยละ มันไม่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ
นั่นมันก็ใช่อยู่หรอกนะ แต่ว่าคนที่บอกให้เปิดหูเปิดตาน่ะโนวาไม่ใช่เหรอ
อ๋อฮะ
ในฐานะลูกสาวของป้าป๋าต้องรู้เรื่องของทุกๆคน และถ้าเป็นไปได้ก็อยากสนิทสนมด้วย
ปรึกษาเรื่องยากจังเลย
เอ๊ะ
ฉันเองก็สงสัยโจลี่อยู่เหมือนกันน่ะ ทั้งยักยอกค่าใช้จ่ายการวิจัยทั้งเรื่องบันทึกการรักษาของพ่อแม่เป็นคนที่ไม่น่าคบเอาซะเลย แต่ว่าเรื่องที่เธอพูดมาก็มีเหตุผล
อ๋อ
แล้ว ที่เธออยากจะทำจริงๆคืออะไรล่ะ
มีเรื่องที่ทำด้วยกันกับทุกคนได้ไหมนะ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยอะ
นั่นสินะ
อ๋ออยู่นี่เองอยู่นี่เอง
อ๋อฮะ
ตามหาอยู่เลยทั้งสองคนน่ะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เปล่าหรอกพอดีบาทหลวงขอให้ช่วยทำความสะอาดโบสถ์น่ะ ฉันทำคนเดียวคงไม่ไหวเลยคิดว่าจะมาขอคนใน family ช่วยนะนะ
อ๋อนี่ไงเฟล
อืม
ฮะ
ไม่มีอะไรที่ฉันพอจะทำเพื่อสองคนนั้นได้เลยเหรอ คุณแม่
โจลี่จะมาด้วยไหมนะ
ทำเท่าที่ทำได้ไปแล้วละที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนั่นแหละ
อืม
มาให้ฉันช่วยนะ
เออเออ เออเออคือว่า
รีบแบกไปได้แล้ว
อ๋อ เอ้ย อืม
สองคนนั่น
ปัญหาของพวกนั้นน่ะพวกนั้นต้องผ่านด้วยตัวของตัวเอง
เรื่องอดีตของลิเบรต้า รู้อะไรบ้างไหม
ไม่เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ก็ไม่จำเป็นนี่
เออ
พวกนั้นจะไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
เออ
แต่ว่า เรื่องที่ตั้งใจจะสู้ด้วยตัวของตัวเองแค่มองดูก็รู้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนงานพิคโคลิโน่แล้วกัน
หืม
ทำเรื่องแค่นี้จะเป็นไรไปล่ะครับ
พิคโคลิโน่เหรอ กลับกันที่ช่วยเอาไว้น่ะคือพวกเราไม่ใช่เหรอ
โบสถ์ก็ด้วยล่ะครับ
ฮะ อยู่ที่นี่มีแต่ให้นึกถึงเรื่องต่างๆฮะ
แต่ก็นะ ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆไม่ใช่เหรอฮะ
อย่างนั้นมั้ง
เฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย เออไม่ต้องฝืนขนาดนั้นก็ได้นะ
เฮ้ย
ฮะเอ้ยเออ
นี่ฮะ เย้
เอ้ย
ย เอออ๋อ เดเปโต้ลูก้า
ฮะ
ดูนี่ นี่ไง ตรงนี้น่ะ
อืม โอ้คิดถึงจังแฮะ
ยังอยู่หรอกเหรอครับเนี่ย
นั่นอะไรเหรอ
พาเช่ลูก้าเดบิโต พวกผมได้สลักชื่อไว้ตอนเด็กๆนะครับเนี่ย
พวกเราน่ะเคยอยู่ที่โบสถ์นี่ด้วยกันน่ะรู้ไหม
อยู่ด้วยกันกับแม่ของพาเช่ก็เป็นความทรงจำที่ดี
ฮะ
ช่วงเวลานั้นอยู่อย่างเป็นสุข เล่นกันซนได้ทุกวันเลย
เหมือนกับวันนี้วันที่ทุกคนเริ่มทำความสะอาดยังไงล่ะ
เดปิโต้พาเช่อยู่ที่ไหนกันนะครับ ถ้าไม่รีบทำความสะอาดบาทหลวงจะโกรธเอานะครับ
เดี๋ยวเจ้าบ้า
เจอตัวแล้วครับ
เงย
เออเฮ้เฮ้เฮ้
เพราะทั้งสองคนมัวแต่เล่นกันก็เลยทำความสะอาดไม่เสร็จสักทีนะ
ก็เป็นเด็กนี่
นั่นสิเป็นเด็กนะ
นี่พวกคุณน่ะมาอ้างว่าเป็นเด็กแล้วจะอภัยให้หรือยังไงเนี่ย
ท่าทางน่าสนุกดีนะ
นานๆทีเล่นหน่อยมาซ่อนหากันน่ะ
พาเช่
แทนที่จะเล่นเป็นเด็กๆไปเล่นอะไรที่มันน่าสนุกกว่านี้เถอะนะ นะบาบีน่า
เดบิโต้
อืม
ให้ตายสิจะไปเล่นทั้งซ่อนหาหรือว่าเรื่องน่าสนุกทั้งนั้นล่ะเรามาทำความสะอาดกันนะ
<laughs> น่าเสียดายนะ ถ้าเล่นซ่อนหากันแล้วก็ฉันเองก็คิดว่าจะเล่นด้วยซะหน่อย
โจลี่
ตาแกมาทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เศร้าเลยนะเนี่ย คุณหนูเป็นคนชวนมาทั้งทีก็ต้องมาสิ <laughs> พอดีเรียกนายไปตรวจแล้วไม่ยอมมา ถ้าเป็นแบบนี้ก็พอดีเลย
ไม่ต้องมาเลย เห็นหน้าแกแล้วฉันเลยอยากจะอ้วก มาใช้พวกเราเป็นเครื่องมือ
ถ้าหากว่านายอยากจะฆ่าฉันแล้วก็ ต้องใจแข็งมากกว่านี้อีกหน่อยนะ
ฮะ
จะใช้คุณหนูที่อยู่ตรงนั้นก็ได้นะให้คุณหนูอ่านใจ ถ้าได้รู้ถึงความอ่อนแอทางจิตใจของนายแล้วล่ะก็ จะสามารถทำให้พลังอาคาน่าของนายแกร่งขึ้นไปได้อีก อืม พอทำแบบนั้นแล้วจะได้ไม่ต้องพึ่งอเมทิสที่ฉันฝังไว้ที่ตาขวาเพื่อคุมพลังอาคาน่าให้คงที่
ชิ
โจลี่พอได้แล้วนะครับ คำพูดของตัวเองนะจะทำให้คนอื่นเกลียดแค่ไหนรู้บ้างหรือเปล่าครับ
<laughs> ตายแล้วตายแล้ว นี่ยังห่วงอาจารย์คนนี้อยู่อย่างนั้นเหรอ เป็นเด็กที่ใจดีจังเลยนะ แสดงว่าอยากจะสนิทสนมกับคนใน family งั้นละสินะ จะบอกอะไรดีๆให้ ลูก้าเดบิโต และพาเช่ที่มีบาดแผลศักดิ์สิทธิ์น่ะคือผลจากการทดลองของฉันเองละ
เออ
เออ
ทาราโคใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกคน ได้ลองทดลองกับคนจำนวนมาก แต่ก็ทำพันธสัญญาได้มีแค่สามคนนี้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาแค้นเคืองฉัน การที่มีคนนอกอย่างพวกนายได้มาอยู่ Family นะเพราะทำพันธสัญญากับทาราโคให้ไม่ใช่เหรอ โดยเฉพาะนาย เป็นเพราะตาขวานั่นทำให้ตอนนี้ยังควบคุมพลังไว้ได้น่าจะขอบใจกันมากกว่านะ
ชิ <laughs> เดี๋ยวฉันจะเจาะรูบนหน้าให้ก่อนแล้วกัน
<laughs> น่าสนุกดีนะ ก็ลองดูสิ แต่ว่าจะต่อต้านฉันได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
<laughs> บอกแล้วไงว่านายมีน้ำยาอยู่แค่นี้ นายน่ะฆ่าฉันคนนี้ไม่ได้หรอกรู้ไว้ด้วย
พอสักทีได้ไหม
หืม
ก่อนการทดลองของโจลี่นะ มี Family กับป้าป๋าอยู่ พอคิดแบบนั้นก็เลยทนมาได้โดยตลอด ทั้งเดบิโต้และลูก้าต้องอดทนมาตลอดยิ่งกว่าฉันอีก แต่ว่า ถ้ายังทนอยู่แบบนี้แล้วก็จิตใจของทุกคนได้หม่นหมองกันพอดี มาทำบ้าๆกับเพื่อนคนสำคัญและให้เอาแต่ยืนอยู่เฉยๆนะฉันทำไม่ได้หรอกเย้
ก็บอกแล้วไงว่าให้ทำเพื่อ Family นะ
ทั้งเดบิโต้และลูก้าสักวันจะต้องเลือกตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ว่าการตัดสินใจของฉันน่ะมันคือตอนนี้ยังไงล่ะ โอซี่โทโต้ทราพาซาเล่
อืม
เอ้ย
<laughs> ที่นายอยากจะพูดก็มีแค่นี้ใช่ไหมพาเช่
เออฮะ
ถึงจะทำแบบนี้ไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มือที่สะอาดก็จะเปื้อนมากขึ้นแต่เป็นมิตรภาพที่งดงามมาก
ร่าเริงเอาไว้สิ สิ่งที่คุณหนูทำน่ะถูกต้องแล้วล่ะ
ไม่ว่าช้าหรือเร็วสามคนนั่นกับโจลี่ก็ต้องปะทะกันอยู่ดี เฟลไม่ผิดหรอกนะ
โจลี่น่ะ ทำไมถึงทดลองทาราโคกับสามคนนั่นด้วย
อ๋ออ๋อ
อยากจะรู้เหตุผล โจลี่ป้าป๋าเป็นคนเลือกให้มาอยู่กับ Family ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่ไม่ดีหรอก
ไม่อยากจะคิดสินะ
เอ๊ะ
ใจดีซะเหลือเกินนะ
แต่ว่าฉันก็ชอบตรงส่วนนั้นนะ ดีแล้วคุณหนูเลิกทำหน้าเศร้าแล้วลุยไปเถอะ
อืม
อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ฮะ
อ๋อ อ๋อ
เอลโม
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
<laughs> ข้าแมวที่ทำตัวอยากรู้ นั่นก็คือสิ่งที่ฉันสร้างมนุษย์เทียม โฮมุนคลุสไงล่ะ
ทำไมฉันถึงจัดอาคาน่าดูเอลโลงั้นเหรอดูตอนต่อไปแล้วจะเข้าใจเหรอรู้แล้วจะทำไงต่อล่ะก่อนอื่นมาคำปายกันซาลูเต้